เป็นลูกตั้งเตะมุมแต่ลูกตั้งใจแล้วให้กันมาจังหวะนี้หมายเลขสี่หลายคนไม่ได้ใส่ใจทำไงหมายเลขสี่ขยับลงยกดอกกันไปในกลางมาปึ๊กหน้าตรงทำไงปึ๊กซึกหน้า แต่บอลอยู่ขอกันมารับปีกขวามาจังหวะนี้ต้องเบสต้องเบสจ่ายขึ้นกันมากับเพื่อน หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับในครึ่งเวลาหลังนี่ก็เสมอกันอยู่เสมอกันจากครึ่งที่แล้วลูกยิงนี่ซ้ายมาบล็อกไม่ได้ระวังกันด้วยนะจังหวะห้าสิบห้าสิบบังคับพื้นที่นี่ จังหวะนี้ฟาวล์นะครับจังหวะที่บีไปผลักนะผลักด้านหลังเนี่ย เป็นลูกตั้งเตะฟรีคิกนะทางด้านของอุสบี สถานการณ์นี้ท่านผู้ชมก็สามารถขยับปากคุยกันได้นะครับ เอ เอส ส่งมานะครับแล้วก็จะมีโตโยต้าพี่อูดมอบให้นะครับ เป็นแมว พี่อูดเป็นแมวแน่นอนทำไงจ่ายก็ได้ปีกขวามาจังหวะนี้เป็นแมวไม่ใช่แมวธรรมดานะแมวพิเศษนะแมวอียิปต์ ขนจะไม่มีเลยทีเดียวขนเกลี้ยงเปิดตรงมาแรดด้ามา ฮ่าโอ้โห รอจังหวะนะแล้วยิงไปจังหวะนี้เนี่ยโดนบุรีประตูก่อนนะแล้วก็กระชอกกลับมานี่ไปโดนหมายเลขสี่ออกไปตามประตูขวางยัดเยียดความเป็นบอลให้กับเพื่อนเอาไปเอาไปออก เป็นลูกตั้งแต่จากเส้นข้างเข้ามาท่านผู้ชมถือว่ายิงน่าถนัดตาเลยทีเดียวนะหลายคนไม่กล้ากลับเพราะกลัวโฆษกถามแล้วมันไม่บอกพรุ่งนี้ ให้กันมาง่ายๆมากับเพื่อนดังนั้นเซนเตอร์แบ็ก ทำไงหมายสิบหนึ่งสิบหนึ่งจ่ายมายังไม่ออกนะบอลนี่กระโดดไปเข้าทางด้านของอุสมี่อุสมี่เหงือไม่ยิงเหงือเลยไม่ยิงหมายเลขสิบแล้วล็อกเข้าซ้ายแค่หนึ่งเข้าขวาขวาขึ้นกลับมาให้กับหมายเลขแปดหมายเลขแปดจ่ายกันไป มองด้านหลังนี่เหมือนคู่หมัดเหมือนกันนะหมายเลขแปดนี่รูปร่างนะทำไงจ่ายกันมาได้ปีขวามาจังหวะนี้หมายเลขสิบสิบขึ้นกลับมาใกล้ๆเพื่อนสิบหนึ่งขึ้นกลับมาสิบอีกครั้งหนึ่ง จ่ายขึ้นกลับไปในด้านของเซนเตอร์แบ็กเคาะออกมาหมายเลขสิบบอลนี่ถ่ายไปถ่ายมาตลอดกระชากเข้ามา หมายเลขสิบสิบตรงไหนสิบขยับขยับขยับแล้วเปิดตรงมาแดนด้ามาดักไว้ได้สิบสี่แต่มาเข้าทางคุณพี่สวนเร็วจังหวะนี้ฟาวล์แน่นอนเนี่ยจังหวะที่ดับเครื่องชน พี่หนุ่ยมาแน่นอนถึงถึงเขาดับเครื่องชนพี่หนุ่ยบอก <laughs> ฟาวล์เนี่ยฟาวล์จังหวะเมื่อครู่นี้นะจังหวะที่วิ่งมานี่จังหวะที่อุสบี้นี่เก็บบอลได้แล้วนะโดนชน ถ้าโดนชนปุ๊บอีกนิดนึงเลยไม่ได้ถึงระยอง นำลูกมาตั้งแล้วจดจ่อรอแล้วกัดยิงยัดเข้ามาเร่ตรงตัวทำประตูนะแล้วก็จะไม่อยู่มือนะเพื่อนเก็บไม่ได้จ่ายออกมาในแดนกลางก็ติดที่นั่งอุสบี้อุสบี้อุสบี้ทำไงอุสบี้อุสบี้ที่ครองบอลนี่เดี่ยวแน่นนะแย่งค่อนข้างจะยากนิดนึงหมายเลขสิบ มันอยู่ในเกมรับกันอยู่แล้วน้องเบสเนี่ยใช้เกมที่ตัดได้แล้วก็จะโต้แล้วยิงด้วยขวามาจังหวะนี้หูยกดด้วยขวานี่เต็มเต็มเลยทีเดียว เป็นลูกตั้งใจจากเส้นข้างเข้ามาจ่ายคืนกลับมาและเพื่อนหมายเลขสิบเคาะกันไปข้ามทวีปไปได้ไปซ้ายเอาปฏิโกะข้ามบอลไม่ได้ แล้วก็ทำไงไหลคืนกลับมาได้เขาหมายเลขสิบจ่ายกันไปหมายเลขแปดขึ้นกันไปหมายเลขสิบอีกครั้งหนึ่งไหลกันมาหน้าหมายเลขสิบสี่สิบสี่เงยหน้ามองแล้วแล้วก็ยังไม่ออกบอลนะสิบสี่เพื่อนนี่ไปขยับช่วยก็คืนกลับมาหน้าเซนเตอร์แบ็กหมายเลขสิบสิบทำไงจ่ายมาตรงนี้ให้เพื่อนเติมออกบ้านแรกหมายเลขแปดแล้วออกสวยเลยเดียวแล้วก็จะโอ้ยดีนะมือไว้ใจเร็วนะปัดได้เลยประตู โอ้โห หลักดีเนี่ยหมายเลขแปดเนี่ยแต่วันนี้หลักเมื่อวานนี่หลักหายวันนี้เนี่ยยับโดนทีบโดนทีบเข้าไม่ถึง บวยพี่แงกบวยพี่แงก <laughs> บวยมีมวยพี่แงกเลยเดี๋ยวนี้มวยย้อนยุคเปิดยัดจ้า โอ้โห นี่น้ำใจมีอยู่แล้วหมายเลขสิบก็ยกแล้ว สิบสี่นี่ก็ เคลียร์มาได้นะไม่งั้นนี่โดนอุสมิธเข้าชาร์จแน่นอน เกือบไปอุสมิธเปิดไปโอ้หลอกยิงนะจังหวะนี้แต่ไม่ตรงกรอบนะหลุดออกเส้นสนามสมาธิเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว ออกบอลเร็วมาน้องเบสจะปีกซ้ายหมายเลขสี่สี่ได้บอลอยู่สี่จะแตะลอดขามายังมาได้ไหมแล้วก็อุสมิเขาบอลมากันมาไหลพื้นที่โอ้โหมาน้ำหนักแรงไม่ได้เดียวมามาตั้งบอลกันไปแล้วก็เปิดยัดมาจังหวะนี้ก็โดนหน้าของน้องเบสออกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอกันอยู่ สนุกทุกคู่นะครับแล้วก็ทะลุมาเลย โอ้โหหลอกนะมา ปล่อยหลอกนะหมายเลขสี่นี่ติวบอลชนเสาเกือบไป ประตูนี่หลุดผ่านมือไปแล้วด้วยนะต้องระวังเลยทีเดียวสมาธิเป็นสิ่งสำคัญ เกมนี้ค่อนข้างจะกดดันเลยนะเกมอยู่ที่จังหวะที่ว่า แต่ใครพลาดผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยอาจจะเสียประตูกันได้ ตอนนี้โค้กเริ่มทำฤทธิ์แล้วนะครับและจังหวะนี้ไม่ฟาวล์แน่นอนนะครับตัดที่บอลไหลมาแล้วก็ต้องเตะ เยี่ยมไปเยี่ยมของเขา ฮือฮือฮือ โอ้โหนี่อยู่ที่จังหวะจบจริงๆนะครับ อุสบี้นี่ไปขึ้นไปก่อนแล้วนะพักใหญ่ๆเลยเนี่ยน้องเบสนี่เพิ่งจะได้จังหวะนะครับ เป็นประตูนะตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อหนึ่ง เวลายังมีอีกเยอะโอกาสยังมีอีกเยอะสำหรับอุสบี้ พยายามกันต่อไปมีโอกาสก่อนนะที่จะได้นำด้วยนะจังหวะเมื่อกี้นี้เนี่ย แล้วก็ก่อนหน้านี้ประตูแรกก็เคยนำมาก่อนแล้วน้องเบสปฏิเสมอแล้วตอนนี้เนี่ยขึ้นนำบ้าง กดดันนะอุสบี้บ้างจะไปยัดระวังด้วยจังหวะที่เหยียบบอลนะหมายเลขสิบสี่จังหวะเหยียบบอลนี่ข้อนะครับข้อข้อเท้าข้อเข่านี่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยสำหรับนักกีฬานะครับฟุตซอลนี่เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็จิกไปเรื่อยออกเส้นหลังสนามไปโดนมือนะครับ โดนมือจากประตูออกไปก็ได้ไปลูกตาไตบุกเข้ามาใหม่ อุสมี่ ยังอยู่ในเกมตัวของตัวเองอยู่อุสมี่ จูก็มานะยังเราเราเหมือนเดิมเปิดกลับมาใกล้ๆที่จัดมาเร่ไม่ตรงกรอบนะ ช้อนใต้บอลมากไปนิดนึง ออกเส้นหลังสนาม เริ่มเกมขึ้นมารับประตูที่หน้าของน้องเบสน้องเบสคว้างยาวมาแต่มันพักอกลงไม่ได้นะจังหวะสุดท้ายนะโดนในหน้าของน้องเบสออกไป อุสเบย์ได้ตั้งเตะจ่ายขึ้นกันมาที่หมายเลขแปด ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับมีรางวัลสำหรับทีมมารยาทยอดเยี่ยมมอบให้ด้วยนะ ห้าพัน บาทเลยทีเดียวสำหรับทีมมารยาทยอดเยี่ยมจ่ายมาแล้วก็ไปได้สิอุ้ยจังหวะที่สะดุดบอลเนี่ยจังหวะที่ อืมระวังด้วยนะระวังด้วยระวังกันด้วยจังหวะเหยียบบอลแล้วดิ้นนี่แล้วก็ เย้เย้มาของเขา เฮือเฮือโอ้โหจังหวะนี้ ชกแล้วนะแต่บอลนี่ มันพุ่งนะครับ พุ่งมาระดับแถวประมาณเอว โอ้โหเอาไม่อยู่นะมันเล็บแหลบแขนเข้าไปนะ สองประตูต่อสองตีเสมอหัวแหวะเหมือนกันนะสามดีเลยสามดีเลยกันนะหันมาที่หันกลับมาอุ้ยบอล ยิงด้วยขวาไปรับประตูรับด้วยมือเดี๋ยวออกบอลมาเอาแล้วจังหวะนี้ออกบอลไม่ได้เปรียบหมายเลขยี่สิบเจ็ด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 ไปไหน บินบุรีครับไปแน่นอนเลยทีเดียวยิงได้ซ้าย น้องเบสตรงกรอบแล้วจังหวะนี้เอาเผลอเบอร์ไปนิดนึงของหลังสุดท้ายยังเอาตัวรอดมาได้อุสมี่อุสมี่อุสมี่หมายเลขแปดต้องกดดันมาสองแล้วแล้วก็มาแล้วอุสมี่ทำไงยิงไหมไม่ยิงไหลมายิงด้วยขวาทะลุ ทะลุที่ไหนแล้วไม่เข้า ออกเส้นสนามไป โอ้โหนี่แหละเปิดให้ตั้งป้อมอย่างนี้นะครับ ต้องแลกบัตรทันที ไม่ใช่ยามรปภไม่ใช่ คู่ต่อไปไม่มีแล้วนะครับคู่ที่คู่สุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นี่ หนุกหนานแน่นอนละครช่องเจ็ดเน็ต <laughs> ซอฟเฟลนี่มากันให้รึมเลย โอ้โหเป็นละครน้ำเน่านะครับจุงจะเยอะนิดนึงจุงจะชุ่ม ใช่ ไอ้แต่นั้นมาวันพุธพฤหัสเสืออะไรนะเสือบอบเสือบอบ <laughs> เสือบอบมาปล้นบริษัทปั่นได้ ใช้สิทธิ์ไปที่เรียบร้อยแล้วแรกของน้องเบสนะครับใช้สิทธิ์ในการของเวลานอกไปในครึ่งเวลาหลังแล้ว สี่เสมอไปที่เรียบร้อยที่นั่งอุสมี่นะครับหลังจากที่ตามหลังอยู่พักเดียวตอนนี้ก็ตีเสมอกันจนได้แล้วครับจังหวะนี้ ไอ้ทำไงยิงด้วยขวามาฉลับบล็อก ไอ้ทีหนึ่งทำไงหมายเลขแปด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 จังหวะนี้เขี่ยส้นคิดกันมากับเพื่อนเป็นไงเคาะกันมาในหมายเลขสิบสามหลายคนบอกอยากไอ้บ้างโอ้โห ว้าจังหวะยิงตามน้ำมาใหม่อุสมี่เอาอยู่หรือเปล่า น้องเบสโอ้โหเสือกสล่ามานี่ระวังด้วยกระใส่เสื้อด้วยนะครับอยากเห็นหุ่นนมคุณ โอ้โห เดือดมันต้องไว้แน่ยิงเข้าไปได้ยัง ขอเวลานอกบ้างอุสเบ้เพราะว่าเพื่อนใส่เสื้อก่อนนะเพราะว่าเราขี้เกียจจะพับเบอร์นะน้ำลายแตกเลยผม เห็นหัวนมไม่ได้นะมัน ปุ๊บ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 เออใส่ซะ ตอนนี้ก็ใช้สถิติการของเวลานอกอยู่หน้าของอุสเบ้ ปรับเปลี่ยนเกมไปนิดนึงนะ ถอดตะเกียงกันถอดสดเขาเรียกว่าถอดสดเลยคุณเบิร์นหน้าหนี หลายหลายคนเบิร์นหน้าหนีนี่คือหน้าบอกชมัน มันไม่ได้บอกตัวเอง ใครบอกก็บอกไปเลย ไม่บอกก็ลงไป โอ้โหแล้วไปโค้งหลังไปอย่างนั้นไม่ใช่ท่าไม่ใช้ท่าตะกร้อหลัดบัวเนี่ยโค้งหลังเปล่าไม่มีกางเกงเลยยิง ไม่มีกางเกงได้เท่าไหร่ครับจาราสกี้ โค้งหลังเปล่า เปล่าๆเลยเกงไม่ได้ใส่ใส่แต่เกงในอย่างที่มีเกงใน ตรงนั้นบอกโล่งอกอย่างที่มีเกงใน ใส่กันมาง่ายๆถ้าไม่มีเกงในติดต่อเราได้นะเบอร์ใจขาก็บอกขาสอบขามาขาเด็บขากล้วยขาบ้านจะชายเลยสามสิบบาทเท่านั้น สำหรับกางเกงในอาจจะยาวกว่าขากางเกงปกตินิดนึง ยิงได้ขวาบ้างครับไปเดเร่น้องเบสนะเคลียร์สกัดตัดไม่ได้ คุณบางสมบัติของเราก็ยังหล่อเหมือนเดิมเวลาผ่านไปผ่านไปก็ยิ่งนานวันยิ่งหล่อขึ้น แบกเหลือเกินเป็นลูกตั้งเตะคุณเนี่ยคุณจุยคนหนึ่งยิ่งกอดอกยิ่งเท่ทำไงดีได้บอลมาหมายเลขหมายเลขสามกล้องเราจะส่งไปทั่วแล้วใครรอรอรอกล้องเราจะจับไปกล้องเรามีแปดสิบกว่าตัวไหลกันมาตอนนี้นักเขียนต้นมาอุสมี่อุส มี่จังหวะนี้ทิ้งบอลลงไปเองนะกรรมการบอกให้ยูสนับ แล้วจังหวะนี้ฟาวอันนี้ฟาวหมายเลขสิบสามนะจังหวะที่ไปเกี่ยวนะจังหวะที่ กรรมการให้ใบเหลืองทันทีว่าจังหวะที่พลิกแล้วนะพลิกแล้วแล้วไปไปตัดเกมอย่างนี้นี่ออฟชั่นแน่นอนนะ ใช่เพราะว่ายังพะวงอยู่กับการที่เราไปโค้งหลังเปล่าตะกี้นี้ ภาพเราจะหลุดออกไปไหมในเฟซบุ๊ก ออกแน่ เป็นลูกตาเตะฟรีคิกเดียวถอยหลังมาแล้ว ยิงยังไงเรียงยิงว่า ยิงยังไงยิงว่าของเขาเพื่อเป็นลูกสูตรเตียวของน้องเบสเขา ว่า เหมือนจะจริงนะเหมือนจะจริงนะที่ไหนได้มีตัวยืนห้อยหน้าอยู่นะ พอผมห้อยล่าง ปากปาก ปากปากล่างผมจะห้อยกับปากบน ถ้าปากบนห้อยกับปากล่างจะพูดยังไง ตอนนี้ต้องเริ่มเกมกันไปนะสองเท่าไหร่แล้วสกอร์สกอร์สามแล้วกดสี่ทำไมล่ะ เออสามประตูต่อสอง แต่จ่ายมาจังหวะนี้ทำไงกระชากมาระวังด้วยมาประตูออกมาตัดด้วยเท้านะหมายเลขแปดที่บางลายนะบอลออกเส้นสนามไปนี่ครับนายทัพเฝ้าประตูของเราด้านนี้เป็น นายที่เฝ้าประตูชิงช้าสวรรค์มาก่อนแต่ตอนนี้มาเฝ้าประตูนรกแทน เป็นลูก <laughs> ชิงช้าชิงช้าสวรรค์ตอนนี้มาเฝ้าประตูชิงช้านรกบ้าง แล้วก็หลุดออกเส้นข้างสนามไปอุสมีได้ตั้งเตะเผาว่าแพ้แล้วตอนนี้อุสมีเอาแล้วแผนสุดท้าย ทีเด็ดที่สุดท้ายอุสมีมาด้านปีกขวาเผาว่าเพจะเป็นผลไหมจะเป็นผลร้ายหรือจะเป็นผลดีอุสมี